ทีเนี้ยมาถึงข่าวที่หลายๆคนนั้นรอคอย
ใช่
พี่แบนอะ
นะ
อืม
พอเปิดประเด็นแบบเนี้ยอยากให้เข้าไปดูคอมเมนต์ใน YouTube มากเลยอะ
เฮ้ย
ผมอ่านไม่ทันแล้ว
มามาเพียบแล้วเหรอ
มาเพียบมาเพียบแบบไฟลุกเลยอะ
นี่ นี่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 ผมบอกเลยนะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้นะฮะความเห็นของท่านเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะครับในการที่จะร่วมกันพัฒนาวงการฟุตบอลของบ้านเรานะฮะ
ใช่
จริง
อืม
แต่ขอให้เป็นความคิดเห็นที่สร้างสรรค์
อืม ค่
เออ
นะอันไหนที่เรียกว่าแหม
ะ
หยาบคาย้ไม่เอาไม่อ่านนะฮะ
โอ
ครับ
แล้วก็จะไม่มีการนำเสนอด้วย
เออ
นะครับก็ขอให้เป็นความคิดเห็นที่สุภาพประกันนะครับ
เออนะคะ
ครับ
เนี่ย
ก็เริ่มมาจากเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะก็คงจะเห็นกันแล้วล่ะนะครับสำหรับการอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยหรือว่าทัพช้างศึกของเรานะครับในการแข่งขันในช่วงของฟีฟ่าเดย์นะครับในครั้งนี้เราเลือกที่จะไปอุ่นเครื่องไปทัวร์ยุโรปกันสองนัด
อืม ครับ ครับ
โดยในนัดแรกที่ผ่านมานะครับเจอกับทีมชาติจอร์เจียนะฮะจอร์เจียเนี่ยอันดับโลกของเขาก็คืออันดับโลกเจ็ดสิบเก้าของโลกในขณะที่ของไทยหนึ่งร้อยสิบสองของโลกไปเยือนบ้านเขานะครับที่สนามมิเคเมสกี้สเตเดียมนะครับอุณหภูมิในวันนั้นเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยสิบสามองศาสังเกตดูให้ดีนะครับว่านักเตะทีมชาติไทยในชุดสีแดงนะฮะเสื้อเนี่ยจะเป็นเสื้อแขนยาว
ใช่
อืม
ทุกคนเลยเพราะว่ามันหนาวไงนะครับแล้วก็เกมการแข่งขันในครั้งนี้นะทางด้านของมาโน่โพกิ้งนะครับกุนซือของทีมชาติไทยเนี่ยเขาก็จัดผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงนะครับก็มีในส่วนของกำพลปฐมอัครกุลที่เป็นผู้รักษาประตูแนวรับมีเอริฟดอลลอกฤษฎากาแมนจักรพันธ์ไพรสุวรรณทิสตองโดนะครับแล้วก็มีลายของวีเทพป้อมพันธ์ด้วยส่วนในกลางนี้ก็จะมีในลายของพิธีวัฒน์สุจิตธรรมกุลชนรงค์ศรีพรหมศรีแก้วบดินทร์ผาลาแล้วก็โปรเชษฐ์ทศสนิทหน้าเป้านี่ก็เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับหลายคนได้ชมการแข่งขันไปแล้วล่ะเมื่อวานที่
อืม ใช่
ค่ะ
ผ่านมาบางคนอย่างที่เลทราบนะครับว่าบางคนดูจบบางคนดูไม่จบปิดทีวีก่อนจะง่วงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ผมไม่อยากจะเดา
อืม ค่ะ
นะน้องกิ๊กนะนะครับ
อืม
<laughs> ค่ะ
แต่ก็สกอร์ออกมานะครับจบเก้าสิบนาทีแปดประตูต่อศูนย์นะครับก็ในส่วนของทางจอร์เจียเนี่ยได้ประตูแรกนะฮะตั้งแต่นาทีที่แปดเลยทีเดียวนะครับนะฮะประตูที่แปดที่เขายิงเนี่ยจากด้านของดาวิตาชิลี่นะครับคนนี้ยิงระยะไกลลูกเสียบสามเหลี่ยมรับไม่ได้อันนี้หมดสิทธิ์แน่นอนนะครับต่อให้กำพลบินยังไงก็บินไม่ถึงนะฮะหลังจากนั้นเกมของทางจอร์เจียเนี่ยไหลลื่นเลยลื่นปื้นลื่นปื้นเลยว่าอย่างนั้นนะครับในขณะที่ของไทยก็พยายามที่จะแพ็คเกมรับให้มันแน่นขึ้นกว่าเดิมนะฮะแต่ก็ต้านไม่ไหวนะครับโดนยิงมาอีกนาทีที่สิบสองนะฮะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
สองศูนย์ แล้วนะฮะนาทียี่สิบสาม สามศูนย์ นาทีที่สามสิบเจ็ดโดนไปสี่ศูนย์นาทีที่สี่สิบนะฮะ ห้าศูนย์ นาทีที่ สี่สิบสามโดนไปหกศูนย์
เนี่ยแหละ
ครึ่งแรกเนี่ยโดนไปหกศูนย์
โอ้โหถ้าครึ่งเนี่ยผมสไลด์มือถือดูนะโอ้โหเละเลย
อืม หน้าฟีดเป็น
นะฮะ
หน้าฟีดก็คือโอ้โหเดือดเป็นไฟ
ไงบ้างพี่ต่อ เออ
นะฮะคือ
โอ้
คือโดนไปหกลูกเนี่ยมัน มันมันกลับมาไม่ได้แล้วล่ะจริงๆเนี่ยผมมอง่ว่ามันกลับมาได้ไม่ได้ตั้งแต่สามศูนย์แล้วล่ะ
นะ ใช ใช่ก็
อ่าฮะ
ยี่สิบนาทีโดนไปสามลูกน่ะ
เออ
นะฮะ
ใช่
อืม
มันมันจุกแอกไปหมดเลยในตอนนั้นนะครับครึ่งหลังนะฮะหลายๆคนก็คิดนะครับว่าอ่ะนะฮะจอร์เจียก็คงจะเผาเกมแล้วล่ะนะครับก็
ครับ
ค่ะ
พยายามที่จะเซฟผู้เล่นด้วยเพราะว่าเขาจะมีแบบสำคัญนี่ก็รออยู่เหมือนกันนะครับ
อืม ใช่
อืม
ในขณะที่ของไทยเนี่ยแน่นอนนะครับว่าก็ต้องพยายามที่จะเล่นให้ดีขึ้นกว่าเดิมหลังจากที่ครึ่งแรกนี่โดนไปหกนะฮะครึ่งหลังเนี่ยก็ปรากฏว่าโดนไปอีกสองนะครับในทีที่ห้าสิบห้าโดนจุดโทษนะครับในเกมนี้เนี่ยทางด้านของมิเคลจัสเซ่เนี่ยนะทำแฮตทริกได้
อืม
นะครับผมแล้วก็ตัวเก่งของทางจอร์เจียคาวิชานี่ที่
ใช่
นี่
อ่า
หลายๆคนรอคอยก็ยิงในนาทีที่หกสิบหก
ใช่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้เขาลงมาดูจริงนะ
อืม
อืม
ผ่านไปครึ่งแรกนะโดนไปหกลูกผมภาวนาเลยอย่าลงมาเลยดีกว่า
อืม อย่าลงนะ
อย่าลงมาเลยดีกว่าเหรอ
คือลงมานี่คือยิ่งเละแน่ๆนะครับคือก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะก่อนที่เกมจะเริ่มเนี่ยอ่ะก่อนหน้านี้นะฮะ
อืม อืม
อือหือ
ที่ ที่เรามีโปรแกรมที่จะมาเยือนยุโรปเนี่ยผมดีใจนะพี่แบน
อืม
อืม
ดีใจเพราะว่าเออ
อืม
เราต้องอุ่นเครื่องกับทีมจากยุโรปนี่แหละมันถึงจะพัฒนาศักยภาพของเราคุณลองสังเกตอย่างญี่ปุ่นนะฮะ
อืม
เขาอุ่นเครื่องกับทีมจากยุโรปบ่อยมากเพราะว่าคู่แข่งในเอเชียนะมันอุ่นกับใครมันมันไม่สูสีกับเขาแล้วไง
อ่าฮะ อ่านั่น
ผมก็
อืม
น่ะสิ
ผมก็มองว่าเออเนี่ยการที่เราได้อุ่นกับยุโรปนะแม้ว่าจะเป็นยุโรปทีมระดับเกรดซี
อือหือ
ค่ะ
อย่างจอร์เจียหรือว่าอย่างเอสโตเนียนะอ่ะอย่างน้อยมันก็ดี
อ่า
นะครับเออเมื่อหกเดือนอ่าแปดเดือนที่แล้วนะเดือนกุมภาพันธ์น่ะ
ครับ
นะตอนนั้นโปรแกรมออกมาแต่พอก่อนเดินทางมาแข่งขันเนี่ยโอ้โหมันก็มีดราม่าเรื่องของผู้เล่น
อืม
ที่เอ่อมาโน่ดึงมาติดทีมชาติมันกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ตัวหลัก
นั่นน่ะสินะครับ
เออ
ก็มีคำถามตามมาเยอะเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมล่ะนะครับทั้งๆที่ว่าเป็น
ครับ
อืม
ช่วงของฟีฟ่าเดย์นะครับหลายๆสโมสรเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ทำการแข่งขันมันก็น่าที่จะปล่อยตัวผู้เล่นตัวหลักเนี่ยมาร่วมทีมชาติได้
อืม ใช่
อืม
เออ
นะครับแบบที่สโมสรอื่นๆที่เขาทำกันนะคุณจะมาอ้างว่าคิวเยอะอ่าไม่ปล่อยอ่าผมเปรียบเทียบได้ให้ฟังนะในส่วนของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะครับอ่าทั้งแมนยูลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ ใช่
คิวเขาเยอะไหมล่ะเขาเตะฟุตบอลยุโรปคิวเยอะกว่าบ้านเราอีกอ้าว
เขาก็เป็นเขาก็เป็นกันทุกที่ไหมทุก
อืม เป็น
ทุกที่
ประเทศไหม
กันทุกที่นะฮะอย่างคาวารัชเค
เลย
เออ
เลียเนี่ยเขาอยู่นาโปลีนาโปลีเขาก็มีโปรแกรมเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่กลุ่มหนักอยู่กลุ่มเดียวกับเรอัลมาดริดอีกนะครับเขาก็
อ่า อ่าฮะ
อืม
ต้องปล่อยมานะครับเพราะว่าฟีฟ่าเขาระบุไว้นะครับว่าช่วงฟีฟ่าเดย์เนี่ยทุก
ต้องปล่อย
ฮะ
สโมสรต้องร่วมมือปล่อย
ต้องร่วมมือกัน
ใช่ถ้าไม่ปล่อยเนี่ยส่โมสรผิดนะครับ
ใช อืม
แต่สาเหตุที่สโมสรของไทยผมจะไม่อยากเอ่ยไม่อยากจะเอ่ยชื่อหรอกครับว่าเป็นสโมสรไหนที่ไม่ยอมปล่อยตัวนักเตะมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางผู้บริหารสโมสรคุณคิดอะไร
เออ อ่ะแล้วแล้วผู้แล้วผู้บริหารแล้วผู้บริหารสมาคมเนี่ยยอมได้ยังไงด้วย
นะคุณคิดอะไรอยู่ เออก็นั่นน่ะ
อืม
เออถูกไหม
สินะฮะ
ใช่
ฮะ
ก็เนี่ยแหละ คุณคิดยังไงไม่รู้ แต่ว่าคุณผู้ชมหลายคนนะ อย่างคุณเอ็มมานูเอลนี่บอกสโมสรใหญ่กว่าทีมชาตินะเนี่ยเออ
นั่นมันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านรวบยอดทีเดียวน้องนิกไม่ต้องห่วงตอนนี้มาได้เรื่อยๆนะฮะ
โอ้ยหลายคนเลยอ่ะพูดอย่างเงี้ย
แต่ขอต่อขอเรียนให้ทราบนะครับว่ามาได้แต่ว่าอย่าหยาบนะฮะ
อืม นะคะ
ก็ชัยชนะของจอร์เจียในครั้งนี้ถือว่าเป็นการสร้าง สถิติใหม่ในการยิงประตูสูงสุดนะครับชนะทีมชาติไทยไป
ค่ะ
แปด ประตูต่อศูนย์เนี่ยก่อนหน้านี้จอร์เจียเขาเคยยิงสูงสุดเอาชนะอาร์เมเนียไปได้ เจ็ด ประตูต่อศูนย์เมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
อืม
นะถือว่าเยอะแล้วในขณะที่ทีมชาติไทยแพ้มากที่สุดเนี่ยก็คือแพ้ให้กับทางสหราชอาณาจักรนั้นตอนนั้นเรียกว่าสห
อืม
ค่ะ
ราชอาณาจักรนะฮะ
เออ
อืม
ศูนย์ประตูต่อเก้าที่เมลเบิร์นนะครับประเทศออสเตรเลียเมื่อปี
ครับ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หรือว่าคริสต์ศักราชปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก
อืม
นะครับในการแข่งขันโอลิมปิกเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายว่างาน
ครับ
อืมนะคะ
อืม
นะครับแล้วก็โอ้โหมันก็เนี่ยเป็นสถิติที่ดูแล้วไม่น่าที่จะจดจำ
อืม ใช่ เพราะตอนแรกจริงๆนะ พอจบครึ่งแรกไปปุ๊บกิ๊กคิดแล้วว่าเดี๋ยวพอครึ่งหลังจบเกมเนี่ยมันน่าจะต้องมีสักสองหลักอะ
เคยสองหลักเลยเหรอ
เออ คิดว่าจะต้องมีสักสองหลัก เพราะพี่ดูครึ่งแรกสิยี่สิบนาทีแรกโดนไปสามลูก
โอ้โห
ครึ่งแรกโดนไปหกลูก
คือ
อือหือ
พี่ว่าความแตกต่างของของเกมมันคืออะไรไทยกับจอร์เจียมันมันต่างกันมากขนาดไหนใหญ่
คือ มันแน่นอนเรื่องของรูปร่างสรีระร่างกาย
อืม อืม
นะไซส์ยุโรปกับไซส์เอเชียมันต่างกันอยู่แล้วบึกเลย
อืม
ค่ะ
ครับ
อย่างหนาของเขาที่ประเภทโอ้โหอย่างรถสิบล้อเอางี้ดีกว่า
อืม
นะของเราเนี่ยเอาเพียงแค่รถหกล้อแล้วกันดีไม่ดีแค่รถเก๋งเท่านั้นเนี่ยต่อ
อืม คือ คือของเขาใหญ่ด้วยแล้วเขาเร็วด้วยนะแล้วเขาเล่นกันเป็นทีมเวิร์กมากกว่าด้วย
เออ อืม ใช่ทีมเขาเร็วมาก
นี่ขนาดครึ่งแรกเนี่ยไม่มีควารัสเคเลียนะและ
อ่า
อืม
ที่สำคัญเนี่ยจอร์เจียเนี่ยนะฮะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเป็นทีมใหญ่ยุโรปแต่ว่าไม่เคยไปเล่นบอลโลกหรือว่าบอลยูโรรอบสุดท้ายแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ
นี่เป็นทีมยุโรประดับ
อืม
เออ
เรียกว่าเกรดซีอย่างที่พี่ตองเรียก
เกรดซีเลยอะนะฮะคือโอ้โหมันพอมาเล่นกับเรานะห่างมากแล้วเราก็ไม่ได้ส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดไปด้วย
อ่าฮะ เนี่ยมันน่าเสียดายตรงนี้นะครับผมนะหลังเกมนิดนึงท่านผู้ชมครับหลังเกมเนี่ยทางด้านของมาโน่โพกิ้งก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับก็บอกว่าเออนะโดนไปแปดสูงมันมันจบไปหมดเลยเราว่าอย่างนั้นนะครับเราเอง
นะครับ เออ ครับ
อืม
ก็คาดหวังว่าผลงานเนี่ยมันน่าที่จะดีกว่านี้นะครับนักเตะของเราหลายคนเนี่ยเรียกมาเนี่ยเพิ่งจะมีโอกาสติดทีมชาติครั้งแรกเหมือนกันนะครับมีนักเตะหน้าใหม่เยอะผลก็ออกมาแบบนี้นะครับแต่ว่าในส่วนตัวของเองเนี่ยนะฮะก็ไม่คิดที่จะตำหนินักเตะหรอกครับนะนักเตะที่ลงเล่นไปก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วนะก็ว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าในนัดต่อไปเราก็ต้องเตรียมทีมให้ดีขึ้นในการเจอกับทีมเอสโตเนีย
อืม
อืม
นะฮะ
อืม
เออก็บอกว่าในนัดนี้นะก็ถือว่าเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับได้เจอทีมที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าในครึ่งแรกเนี่ยเรามีข้อผิดพลาดที่เยอะนะครับจึงโดนลงโทษจากความผิดพลาดในครั้งนี้ซึ่งทุกคนนั้นต้องเรียนรู้กันไป
ครับ อืม
อืม
นะครับผมก็บอกว่าขอให้จอร์เจียได้โชคดีแล้วกันนะครับ
นะครับ ครับ
ส่วนในเกมต่อไปของทางทีมชาติไทยเนี่ยนะฮะจะเจอกับทีมเอสโตเนียนะครับในวันที่
อ่า
สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็เตะในเวลา ห้าทุ่มนะครับเอสโตเนียอันดับที่เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบห้า ของโลก
อืม
นะฮะ
อืม
นะฮะ
ก็ไม่ต่างจากไทยมากมายนักนะของ
ครับก็หวังว่าเราจะสู้กับเอสโตเนียได้สูสีขึ้นนะสูสี
ก็หวังว่าจะ
ค่ะ
กว่าแมต
เป็นอย่าง
หวัง
ช์เมื่อวาน
นั้น
ว่า หวัง
นะ
นะฮะ
ว่าอืม
เออเอสโตเนียก็มีอ่า
ทั้ง
อดีตนักเตะเมืองทองด้วยนะเอนรี่อาเนเยนะครับ
อ่านะเอเนเย
อืม
เออ
นะครับวิลลี่ซายอสักนิดหนึ่งนะฮะชื่อนี้คุ้นๆไหมล่ะนะฮะ
คุณคุณนะแบ็คขวาของบาเยิร์นเมื่อก่อน
เออ
น่านะทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ
เออ ครับ
ค่ะ
ผมเขาตอนนี้มาเป็นกุนซือของทางจอร์เจียก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าโอ้ช่วงนี้นี่เป็นเป็นเกมที่ง่ายนะครับแล้วก็ขอบคุณผลงานอันยอดเยี่ยมของลูกทีมนะครับที่บอกว่าในตอนนี้เราก็พยายามที่ต้องแก้ไขเรื่องของการเสียบอลเราเสียบอลเร็วไปนิดนึงว่าอย่างนั้นก็พยายามที่จะแก้ไขในจุดนี้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าในตอนนี้เราก็ต้อง
อืม
save เรื่องของร่างกายด้วย save เรื่องของผู้เล่นให้ให้ไม่ไม่ให้บาดเจ็บว่าอย่างนั้นนะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องคิดไปถึงเกมที่จะเจอกับทีมไซปรัสละ
อืม ครับอืมนะฮะคือเขาก็มีโปรแกรมคัดเลือกยูโรรออยู่นะสำหรับทางจอร์เจียนะครับ
อืม
ใช่แล้ว
แล้วก็เมื่อช่วงเช้านะฮะบิ๊กแชมป์
เป็นยังไง
กรวีปริศนานาสกุลนาถกุลเนี่ยรักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริษัท ไทยลีกจำกัดนะครับได้ออกมาโพสต์นะเขาบอกว่า หลังจบเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับที่ทีมชาติไทยเนี่ยออกไปแพ้ทีมชาติจอร์เจียอย่างราบคาบด้วยสกอร์ศูนย์ต่อแปดเนี่ยนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
อือหือ อืม ครับ
ซี อี โอ ไทยลีกนะระบุว่าจอร์เจียแปด ไทยศูนย์นะครับฟีฟ่าเดย์เอแมตช์เป็นความเจ็บปวดจากความไม่แพ้อ่าไม่ใช่ สู้ไม่ได้นะแต่เป็นเพราะไม่ได้เตรียมทีมที่จะสู้ต่างหาก
โอ้โ
โอ้โ
ไม่ใช่เรื่องของ
ห
ห
ผลลัพธ์แต่เป็นเรื่องของวิธีการ
ค่ะ
ว่าเราจัดการกับทีมชาติของเราอย่างไรนะครับจัดลำดับความสำคัญใหม่เพราะระดับโลกมันกว้างใหญ่กว่าอาเซียนเยอะเป็นกำลังใจให้นักเตะทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนพร้อมติดแฮชแท็กอยู่ในใจอีกหมื่นล้านอีกหมื่นล้านคำ
อือหือ อุ้ยเพลงขึ้นมาเลยเนี่ย
มันมัน มัน อีกหมื่นล้านคำที่อยู่ในใจผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร
อ่าฮะ
มีอะไรที่พูดไม่ได้หรือเปล่าครับคุณแชมป์
อืม นั่นน่ะสิ
เออ
เออนะแต่จริงๆแล้วคุณก็ปฏิเสธความรับผิดชอบนี้ไม่ได้
อืม
คุณแชมป์ผม
ด้วยนะ
ใช
บอกเลยนะว่าคุณที่คุณโพสต์ออกมาเนี่ยผมอยากจะถามว่าทั้งทั้งที่รู้นะ
่
เออ
อืม
ทั้งทั้งที่รู้ว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะเรามีโปรแกรมเหลืออยู่อย่างเงี้ยต้องเจอกันทีมอย่างเงี้ยแล้วการเตรียมทีมคุณบอกว่านะ สู้ไม่ได้ลักษณะแบบลักษณะแบบเนี้ยนะไม่ไม่ไม่ใช่สู้ไม่ได้แต่ว่าไม่ได้เตรียมที่จะสู้ไม่ได้เตรียมที่จะสู้ใช้คำคำนี้มัน
อืม เออ แต่ไปตั้งไกลเลยนะแต่ไม่ได้เตรียมที่จะสู้
มันมันเหมือนมันเป็นการตอกย้ำตัวคุณเองว่าเฮ้ยทางสมาคมและทางทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันคิดอะไรกันอยู่
อืม อืม
ใช่นะฮะแล้วแล้วแมตช์ต่อไปเจอเอสโตเนียเนี่ยจะคิดว่าง่ายนะอันดับโลกเขาต่ำกว่าเรานะพี่แบน
นะฮะ
อย่าแพ้แล้วกันแพ้ขึ้นมาเนี่ยมีสิทธิ์ที่เรานั้นอันดับโลกจะร่วงกว่าเดิม
โอ้โหเนี่ยนะ
อืม จริง
ถึง
เออนะ
ถึงตอนนี้นะน้องต่อน้องกิ๊ก
จ้ะ
พี่อยากจะรู้ว่าความเห็นของบรรดาแฟนบอลเอาสักบางส่วนแล้วกันนะทั้งทั้งหลังจากที่เราเจอมาแล้วนะฮะเขาว่าอย่างไรกันบ้าง
ผมก็ทิศทางเดียวกั้นนะที่
โอ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าสงครามได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะเพราะว่า ความเห็นนี่ลุกเป็นไฟเลยนะในเนี้ย
เออเขาเขาก็มุ่งเป้าโจมตีไปที่การบริหารงานแหละฮะเพราะว่าอย่าง
เออ
ฮะ
อืม
ฟีฟ่าเดย์เนี่ยคือคุณก็ไม่ไม่สามารถที่จะเอานักเตะที่ดีที่สุดไปทำศึกได้
อืม
คือโอกาสที่อุ่นจากทีมจากยุโรปเนี่ยมันมันไม่ใช่มีง่ายนะคุณพี่แบนนะ
อืม
โอ้โห
ใช่เนาะ
ใช่
นั่นน่ะสิ
อืม
อย่างน้อยเราจะได้ประสบการณ์นะครับและอีกอย่างเนี่ยถามว่าครั้งถัดไปเนี่ยเราไปแพ้ให้กับทางจอร์เจียศูนย์ต่อแปดเนี่ยเราท้าทายทีมจากยุโรปอีกเนี่ยใครเขาอยากจะอุ่นกับเรา
เออ
เอา
นั่นน่ะสิ
หลายคนบอกว่าเอาถ้าหากว่าถ้าเจอทีมระดับนี้คุณสู้ไม่ได้ไปอีกหน่อยไปเจอหมู่เกาะแฟโรไหม
อืม
อืมนะฮะ
ก็คือแบบว่าเราไปแล้วก็ไปแบบเป็นหมูหมูให้เขา
ฉัน
เออหรือไซปรัสไหมลักษณะแบบนั้นเอาป่ะล่ะ
เลยอ่ะเออ อืมนะคะ
โอ
เอ้อ
อุ้ยเมื่อวานนี่ดูนะกองเชียร์ฝั่งเขานี่เฮจนแบบหลังๆเลิกเฮแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าเออยังไงก็ได้อ่ะ
เออ
อืมจริงๆก็น่าเห็นใจนะฟุตบอลชุดนี้แล้วก็มาโน่นะกุนซือของ
อืม
อืม
ทีมแต่ทีนี้เนี่ยนะฮะมาโน่ก็มีข้อตำหนินิดหนึ่งพี่แบน
ใช่
ครับ
นะครับคุณไปเจอกับจอร์เจียเนี่ยนะคุณก็น่าจะรู้ว่าเออคุณเป็นรองนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็ไม่ได้นักเตะที่ดีที่สุดไปด้วย
ค่ะ
อือหือ
แต่ช่วงแรกๆเนี่ยนะฮะโอ้โหมาโน่สั่งให้นักเตะไทยเนี่ยพยายามบิวอัพเกมสู้เลย
อืม
อ่า
อืม
โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะกาวัดเลยนะฮะ
กะวัดเลยว่างั้น
อืม
คือคือมาโน่เองต้องต้องรู้ศักยภาพนักฟุตบอลชุดนี้ดีว่าคุณจะบิวอัพสู้กับ
ฝั่งจอร์เจียได้หรือ
จอร์เจียได้หรือเปล่า
อือ
เปล่า
เพราะว่าเขา press
หือ
เออ
สูงก็คือห้านาทีแรกเรางงหัวไม่ขึ้นเลยนะครับ
ใช่
น่ะ
จริงเขา press มาทีนึงนี่คือเราสู้ไม่ได้เลยอ่ะแล้วก็แบบเหมือนวงแตกอ่ะจับไม่อยู่เลยนะอืม
อืม ใช่ อืมนะฮะมันเป็นการบ้านที่มาโน่ต้องศึกษานะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยนะหลุดจากการคว้าแชมป์อาเซียนแล้วไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ต้องเจอกับเกาหลีใต้แน่นอนเจอกับจีน
นี่ อือหือ
อืม
แน่นอนเนี่ย
อืม
อีกทีมอาจจะเป็นสิงคโปร์หรือกวางโอเคเขาอ่อนกว่าเราไม่มีปัญหา
ครับ
รวมไปถึงเอเชียนคัพเนี่ยนะฮะ
อืม
เราจะต้องเจอกับทีมที่เขา press หนักใส่เราแน่นอน
อ่าฮะ
คุณจะบิวอัพเกมอย่างเงี้ยมันมันอาจจะไม่ work แล้วนะมันอาจจะไม่ได้ผลกับการเล่นกับทีมที่มีมาตรฐานที่สูงกว่าเรา
อืม ใช่
ใช่
ใช่ใช่
อาจอาจจะยืดหยุ่นอาจจะเปลี่ยนวิธีการเล่นไหม
อืม
อย่างกฤษดากาแมนเนี่ยนะฮะ เล่นกองหลังในเกมระดับอาเซียนเล่นได้
อือหือ
ค่ะ
นะแต่ว่าพอไปเล่นกับทีมระดับยุโรปเมื่อคืนเนี่ยเห็นชัดเจน
โอ้โห
โอ้โห
ว่าเขาตัวใหญ่กว่าเราเยอะ
นั่นน่ะสิ
อืม
นะครับอืมนะ
เนี่ยนะ
นะเออ
คำที่ว่าใครไม่อายผมอายผมไม่แน่ใจว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าในตอนนี้แต่ผม
ครับ อืม
อืม
ยังมั่นใจว่าในส่วนตัวแล้วมันน่าจะใช้ได้แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคนที่พูดด้วยว่าคนที่พูดคนนั้นน่ะเขาเขาเขาจำได้หรือเปล่าว่าเคยพูดเราออกมานะจนถึงวันนี้
เออ
อืม
ยังอายอยู่เปล่าไม่รู้นะ
เนี่ยค่ะเนี่ยคุณ อาร์ บี เค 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 บอกว่าเกมเมื่อคืนสู้ไม่ได้ทุกมิติเลย
มันมันไม่ได้เลยฮะแล้วโอ้โหคือเราก็เป็นแฟนฟุตบอลชาวไทยคนหนึ่งนะพี่แบบนะ
อืม อืม
ใช่ไม่ใช่ว่าไม่รักนะ
เรา เราเห็นอย่างนี้ไปแล้วก็รู้สึกไม่ดีอ่ะ
เราก็ เนาะเสียใจแหละแล้ว
คือนอนไม่หลับเลยนะ
พี่คิดดูคนคนไทยที่ซื้อตั๋วไปชมข้างสนามอะคงแบบ
อืม เออ
โอ้โหเขามันมันมี
อืม ได้ยินเสียงด้วยนะตอนถ่ายทอดสดอะเขาแบบเหมือนพูดเสียงดังมากสงสัยคงพูดใส่โทรโข่งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งพูดออกมา
ใช่
ฮะ
คือ
ว่าสู้เขาสู้เขาอย่างเงี้ยอืม
ไม่ใช่คนไทยที่อยู่ที่นู่นนะฮะบางคนเนี่ยคือซื้อตั๋วลงทุนนะฮะไปเชียร์ทีมชาติไทยถึงถึงจอร์เจียนะ
อืม
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะ
เออเสียเงินเสียทองไปก็ไม่ใช่น้อยนะฮะแล้วมาเจ่ออย่างนี้เนี่ยคือก็หดหู่นะฮะพูดตรงๆนะเอาหลังจากนี้ไปก็ต้องต้อง
ใช เนาะ เออ ก็เนี่ยเป็นบทเรียนล่ะนะว่าต้องทำยังไงล่ะ
ต้องคิดใหม่นะฮะฟีฟ่าเดย์เนี่ยยังไงก็ต้องก็ต้องเต็มที่
ใช
ให้กำลังใจค่รับให้กำลังใจนะฮะเขา
ใช่ อืม
อืม
บอกว่าผิดเป็นครู ก็หวังว่าคุณจะเอาบทเรียนที่คุณได้มาในในการเจอกับจอร์เจียในครั้งนี้นะมาปรับปรุงทีมให้มันดีขึ้นนะฮะอันนี้ยังไม่รวมทีมในการเจอกับทีมเอสโตเนียนะ
ค่ะ
ครับ
นะเอสโตเนียสองนัดที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าเอสโตเนียกับทางจอร์เจียสองนัดที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าการบ้านคุณเยอะมากมายมหาศาลแน่นอนนะฮะจะเอา
ใช่
อืม
มาปรับปรุงแก้ไขยังไงก็รีบทำซะ
อืมนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับ
ใช่นะคะ
หวังว่า หวังว่าเออเกมที่เจอเอสโตเนียน่ะอ่ะไม่แพ้กลับมาก็ดีแล้วนะครับ
ใช
อย่างน้อย่เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ
อ่า
ก่อนที่เดือนหน้าเนี่ยจะเจอจะลงสนามจริงแล้วพี่แบน
อื
จะ
อืม
ม
เจอกับทีมชาติจีนแล้วนะครับ ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ
นั่นนะสิ โอ้โห
เออ
ของจริงมานะ
นะ เจอของจริงแล้วนะครับ จริง ๆแล้วเนี่ยเดือนหน้าเจอของจริงเดือนนี้มันต้องลองทีมทุกอย่างมันต้อง
ค่ะ อืม มันต้องพร้อมกว่านี้
มันต้อง run through แล้วอะอ่ะถูกไหมเหมือนลงละครอ่ะ
อืมใช่ อันเนี้ยเหมือนอ่ะ
ฮะ
อันเนี้ยคือมันก็จะมี
เออ
คนเรามันจะมีซ้อมก่อน แล้วก็ซ้อมใหญ่ซ้อมจริงก่อนที่จะเอาจริงรัน
ใช่
อ่า
เออ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเหมือนสนามรันทรูแล้วนะ
ใช่มันเหมือนสนาม run through มันเหมือนสนามที่คุณต้องลองระบบของจริงแล้ว
อืม อืม
นี่กลายเป็นว่า ในเดือนหน้าฟีฟ่าเดย์เราเจอเราเจอของจริงแล้วพี่แบนแล้วแล้วเราจะเอาเวลา
แปด
เออ
ไหนมาลองทีมกันอีกแล้ววะ
ศูนย์
นี่แหละตรงจุดนี้แหละนะมันเรื่องของระบบจัดการต่างๆอะไรผมคิดว่าเป็นเป็นปัญหาของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยที่ต้องเอาไป
เออ
ค่ะ
ปรับปรุงแก้ไขให้มันให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะนี่คือการการติเพื่อก่อนะครับไม่ใช่ว่าจ้องจะถล่มอย่างเดียว
อืม
ใช่
ค่ะ
ฟุตบอลไทยผมก็เชียร์มาตั้งแต่เล็กแล้วนะครับตั้งแต่
อืม
อืม
นู้นในยุคของคุณนิวัฒน์ศรีสวัสดิ์อ่ะสิงห์สนามศุภอ่ะ
ครับ อืม
นะก็ตามมาโดยตลอดก็หวังว่าอยากให้ทีมฟุตบอลไทยเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นกว่าเดิมแต่เราก็จ้องดูอยู่เหมือนกันนะยิ่งมาทำงาน
ค่ะ
อืม
สื่อเนี่ยเราก็อยากที่ให้กำลังใจด้วย
ครับ
มีอะไรเสนอแนะเราก็เสนอไป
อืม
อืม
ค่ะ
อ่ะผมอยากให้เปรียบเทียบนะ
อ่า
กับจีนกับเกาหลีใต้นะ เพื่อนร่วมกลุ่มเรานะ
อ่ะเป็นไง
จีนอุ่นกับเวียดนามชนะเวียดนามสองต่อศูนย์ถามว่าทำไมเขาอุ่นกับเวียดนาม เพราะเวียดนามสไตล์การเล่นเนี่ยอาเซียนเหมือนกับเรา
อืมครับ
เออนะ แล้วเกาหลีใต้เนี่ยเขาอุ่นกับเวียดนามเหมือนกันนะในวันอาทิตย์นี้
อ่าฮะ
เขาทำการบ้านนะเขาก็มองว่าเวียดนามเนี่ยก็สไตล์การเล่นก็น่าจะคล้ายกับเราเหมือนกัน
เออ
และเกาหลีใต้เนี่ยเอาผู้เล่นที่เล่นในลีกยุโรปไปกันเพียบเลยนะครับ
อืม
ครับผม
เออเนี่ยอันนี้คือการทำการบ้านนะครับของทั้งจีนและของเกาหลีใต้
ใช่
เออ
มันคือการวางแผนน่ะ
ที่เขาอยู่ อยู่ในกลุ่มเดียวกับเรา แล้วถามว่าเราทำการบ้านอะไรไหม
อืม อาจจะทำแล้วหรือเปล่า
เออ เราทำการบ้านอะไรไหมฮะอันนี้คือช่วงเวลาการลองทีมครั้งสุดท้ายของเราแล้ว
เออ เราก็ว่าเขาไม่ได้นะอย่างเงี้ย
เออ
ก่อนที่จะลงสนามจริง
เนี่ยแหละ
อืม
เออนะ
มัน
นะ
คือ
มันแตกต่าง
มันแตกต่างฮะก็เชียร์กันต่อไปนะเอาก็
เออ โอ้โห ข่าวแรกเปิดมาหนักเลยวันนี้
ก่อน ใช่ก่อนที่จะลงสนามจริงเจอกับจีนกับเอ่อน่าจะเป็นสิงคโปร์นะ
อ่า
ค่ะ
ครับสิงคโปร์เมื่อวานนี้ก็ชนะกวมไปก่อนในในในเลกแรกนะฮะ
ฮะ
อืม
อืมเราก็
ชนะไปสองหนึ่ง
ใช่นะครับเราก็ต้องอ่าเรียกขวัญและกำลังใจกลับมาในเกมที่เจอเอสโตเนียให้ได้ก่อนนะครับอาจจะไม่แข็งแกร่งเท่ากับทางจอร์เจียมากนักแต่เราก็ต้องเต็มที่แหละ
อืม เราต้องบอกว่าโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมานะอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่
ใช่นะครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา